รู้หรือไม่เพกามีสรรพคุณเป็นยา เราสามารถใช้เพกาในการดูแลสุขภาพ และป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้มากมาย ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY เพกาเป็นพืชผักสมุนไพร ที่อาจจะไม่คุ้นหูสำหรับคนในปัจจุบัน แต่สำหรับคนไทยในอดีต หรือผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ต่างจังหวัด ต่างรู้จักเพกากันเป็นอย่างดีครับ ซึ่งชื่อในท้องถิ่นต่างๆ ก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นภาคอีสาน เช่นจังหวัดเลย จะเรียกว่าลิ้นฟ้า ซึ่งในความเป็นจริงแล้วต้นเพกา เป็นไม้ยืนต้นที่มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในประเทศอินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมักจะพบขึ้นอยู่ตามธรรมชาติในป่าเบญจพรรณและป่าชื้นทั่วไป สำหรับคนไทยแล้วมักนิยมรับประทานเพกาในรูปแบบของผัก ต้นเพกาจะมีสรรพคุณเป็นยา และเป็นพืชที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นราก เปลือกต้น ฝัก ใบ และเมล็ด สมุนไพรชนิดนี้มีความเชื่อที่สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณอีกด้วย ถือว่าเป็นสมุนไพรที่น่าสนใจ สรรพคุณที่โดดเด่นของเพกายกตัวอย่างเช่น แก้อาการไอขับเสมหะ เป็นยาระบาย แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ใช้เป็นยาขับลม แก้อาการปวดท้อง มีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยในการชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย บำรุงสายตา ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคร้ายต่างๆ การรับประทานฝักเพกาหรือว่ายอดอ่อนของเพกา จะช่วยในการลดระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกาย ช่วยขับลมในลำไส้ ใช้เป็นยาขับถ่าย ช่วยระบายท้อง ช่วยในเรื่องของการผายลม ไม่เพียงเท่านั้น ในส่วนเปลือกของต้นเพกา สามารถนำมาทำเป็นสีย้อมผ้า ซึ่งจะให้สีเขียวอ่อนที่สวยงาม ส่วนการนำมาใช้ในการประกอบอาหาร ฝักอ่อนหรือยอดอ่อนของเพกาสามารถนำมารับประทานเป็นผัก โดยการนำเอาฝักอ่อนมาเผาไฟแรงๆจนเปลือกพองไหม้ จากนั้นขูดลอกเอาส่วนที่ดำที่ผิวออกให้หมด แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆตามขวาง ก็สามารถนำมาเป็นเครื่องเคียงกับลาบ ก้อย น้ำพริก ใส่ในแกงคั่ว ยำ ผัดกับหมู หรือทำแกงอ่อมปลาดุก โดยใส่ฝักเพกาแทนใบยอก็ย่อมได้เช่นกัน ชาวกะเหรี่ยงจะนำเปลือกของต้นเพกามาสับให้ละเอียดครับ หลังจากนั้นนำไปเป็นส่วนประกอบของอาหารประเภทลาบ ทำให้ลาบมีรสชาติที่อร่อย ประโยชน์ดีๆจากเพกายังมีอีกมากมายครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก